อันนี้ก็เป็น part ของบ้านไร่กาแฟนะคะ
เฮ้ยจะทำเสียงทำไมเล่า
ที่อยู่ ด้านในเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ของเก่าให้เราได้มาเรียนรู้นะคะ นี่มีเรือนราวโบราณนะคะ ก็ได้เห็นร้านทองอาณาจักร อันนี้น่าจะเป็นโรงสีป่ะแม่
โรงสี ก๋วยเตี๋ยวเรือนะก๋วยเตี๋ยวเรือ
โรงปู่
เฝออูด้ง น้ำยาพระ
นำยาพระ
อันนี้เราก็มาเดินตลาดนะคะ
อภัย
ตลาดสมัยก่อน
บ้านไร่กาแฟ
อ้าว เหมือนย้อนหลุดเลย
ยาพระอภัย
ถ้าเกิดแบบ
พอปุ้งแล้วก็มีคนมาตึมเลยทำไง
แล้วนี่ดิ
<laughs>
แล้วข้างในไหมล่ะ
เทวดาเที่ยวทึ่ง วันนี้เราจะกินอะไรกันดีคะ
นี่ไง ไปน้องที่เรือข้างนอก
ลงคั่วเก่า
เส้นเฝออุด้งแกอุด้งมีต้องนานแล้วนะ ไม่ใช่เพิ่งมี
ซุกี้ราดหน้า
โรงคั่วเก่านะคะ
ขนมจีนแม่วันลาน้ำยาพระอภัย
ภูมิปัญญาชัย
กาแฟมาร้านกาแฟนี้รู้ใหม่จังคะ
ร้านนี้เพิ่งเปิดค่ะ เปิดเมื่อวานปิดวันนี้
มันคือโรงคั่วเก่าอ่ะไม่กินกาแฟ
เจอที่ไหน
ได้กลิ่นเหมือนกาแฟป่ะ
โรงพิมพ์สอนทวีศรีการพิมพ์
พี่
อันนี้เขาปิดโอ้มีนกยูง
ใครได้เคยทันนอนเปนี้บ้าง
ไม่แกว่งเอง ไม่ต้องแกว่งเองนะครับเดี๋ยวเพื่อน อุ้ย
<laughs>
ไม่ค่อยกลัวเลย
กระติบข้าวเหนียวนี่ผิงรู้จักกระต่ายไหม
ไม่เป็นไร
กระต่ายขูดมะพร้าวใช่ไหม
นี่กระต่ายขูดมะพร้าว
เคยเห็นอยู่ย่าเคยใช้
ไม่เข่งเข่ง
นี่ที่ใส่น้ำแข็งอ่าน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 
น้ำแข็งใสเปล่า ที่ใส่น้ำแข็งอะไรน้ำแข็งใส
นี่เมื่อก่อนเป็นร้านบ้านไร่ใบกะเพรา ไปเถอะ
อ๋อคือเขาคงซื้อแล้วก็แบบ
อันนี้รู้จักไหมเนี่ยอะไร
เข่งตะปู
แสดงว่ามีมานานแล้ว
เขาเป็นที่เก็บของแล้ว
นี่ไงตอนนี้ก็ได้เลี้ยวขวาเนี่ย
เขาเป็นซอยตัน
ไม่ใช่
ไปเลี้ยวทางนู้นโอ้นี่ไงนกยุงเขาบอกข้างในมีนกยุงระวังนะ เดี๋ยวเป็นไข้เลือดออก
ยุง
นกยุงอะ
ลายด้วย ไม่ต้องไปทางนู้นได้ไปทางดูตรงนู้นได้
ไปค่ะ บรรยากาศก็ได้เห็นของเก่าถึงเก่ามากนะคะที่เราจะไม่เคยเห็น บางทีก็เก่าเก่า
อ๋อแล้วลุงใครเขาไปนอนตรงนั้นน่ะ
เราอาจเกิดไม่ทัน แต่เรามาทันนะ
แต่บางทีเราก็เกิดแล้วแต่เรายังไม่เห็นก็ได้มีก็มี
มีเตาอ่างโล่ เฮ้ย
เอ้ยมีขาเตาด้วย
อ่างโล่
เตาทั้งอ่างทั้งเตาทั้งอ่างโล่
อันนี้ที่คั่วเก่ารัดนะโอ้ย <laughs> มึงเนี่ย
มันเยอะ เฮ้ยนี่เครื่องทอผ้า
นี่ มวยตู้ป่ะหรืออะไรนะบอลตู้
คุณทำอะไรกันอะ
อันนี้ที่ทอผ้า เขากำลังเข็นของไปเก็บกัน
ผูกทอผ้า
หูทอผ้าเหรอ
มาดู
เฮ้ย ไม่มีอะไร
เฮ้ย
ไปดิ
นี่คือหางนกยุงนะคะไม่ใช่นกยุง นกยุงนี่เมื่อก่อนเขาไว้แสดงนกยุงลำแพน
แล้วมันก็จะหนีแน่เลย
เฮ้ยมันหนีออกมาข้างนอกได้ด้วยอ่ะ
น่ะเอ้ยมันเข้าไปเลยนะ
ถ่ายนกยุงหนีออกมาข้างนอก จะแจ้งตำรวจจับ
อันนี้แม่ อันนี้แม่ เดี๋ยวดูยังทำไมได้กินกาแฟ
อายุ20 ปี 3 เดือน 21 วันเมื่อก่อนเขาเก็บ วัตถุดิบกาแฟไว้ตรงนี้นี่ไงแล้วเพลิงไหม้เขายังไม่ได้รื้อเลยเห็นป่ะ อ๋อตรงนี้คือถึงว่าทำไมมันแบบดูเก่าๆนะคะเพราะว่าเขาเคยเก็บวัตถุดิบกาแฟไว้ตรงนี้แล้วเพลิงไหม้
แต่หอมนะ
ใช่มันก็เลยได้กลิ่นกาแฟกับไม่ไหม้ ปี61
มันเหมือนไงอ่ะ
เพลิงไหม้เมื่อเมษา61นะคะ โอ้ดูเสียหายเยอะเลยไม้คานแทบจะเป็นถ่านแล้วเนี่ย
มันแทบจะไม่เหลืออะไร
มาดูนกยุงกันดีกว่าค่ะ นกยุงตัวนั้นหนีออกมาค่ะทุกคน
มันจะหนีออกมาตัวเดียว
ใบอ่อนชาวเชยเชย
นั่น
มันมาเยอะเลยว่ะ
เอามันออกได้ว่ะมันไม่ได้หนีหรอกมั้ง
แม่
ยูฮู
แต่มันจิกนะ
ยูฮู
น้องยุงจิกหรือเปล่า
ทำไมตัวมีตัวสีขาวด้วยอ่ะ
นกยุงเผือก